ลุง ผมดูข่าวสงครามในกาซา ยูเครน พม่า ก็สงสัยอยู่ทุกที ว่า คนพวกนี้เขาไม่เหนื่อยกันเหรอ ทำไมโลกถึงไม่หยุดฆ่ากันซะที
เหน่ง เพราะเอ็งคิดว่าสงครามอยู่ข้างนอกไง แต่จริง ๆ มันอยู่ในใจคนทุกคน
ใจคนเหรอ ใจผมก็ไม่ได้ไปยิงใครซะหน่อยนะ
เอ็งยังโกรธใครอยู่ไหม
ก็มีบ้าง คนข้างบ้านมันเสียงดัง
นั่นแหละ ไฟสงครามเริ่มจากตรงนั้น จากใจที่อยากเอาชนะ อยากให้คนอื่นแพ้ จากใจที่ลืมว่า อีกฝั่งก็เป็นคนเหมือนกัน ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งถึงสอง คนฆ่าคนไปหลายสิบล้านศพ เพราะเขาเชื่อว่าชนะได้คือสุข แต่พระพุทธเจ้าสอนตรงข้าม ผู้ชนะย่อมเกิดเวร ผู้แพ้ย่อมเศร้า แต่ผู้ไม่ชนะไม่แพ้คือผู้สงบจริง
งั้น สันติภาพไม่ได้เกิดจากประเทศใหญ่ๆใช่ไหมลุง
ไม่ มันเริ่มจากใจเล็ก ๆ คนเดียวที่เลือกไม่เกลียดก่อนจะพูดคำว่ารัก จำไว้นะเหน่ง ไฟสงครามใหญ่ดับได้ แต่ไฟในใจคนต้องดับด้วยศรัทธา ด้วยสติและคำเดียว น้ำเหมี่ยว โห เร็ง เงเคียว